วันนี้เราอยู่ที่ร้านเอกฉันท์นะครับซึ่งผมมาที่เชียงใหม่ร้านนี้เขาบอกว่าห้ามพลาดนะครับแน่นอนนะครับวันนี้เราอยู่กับเชฟเอกนะครับผู้เข้าแข่งขันรายการ Chef Face Thailand season 3นะครับนะรวมถึงผมก็ได้เข้าแข่งขันรายการนี้ด้วยเช่นกันครับมาถึงเชฟแกก็แนะนำวัตถุดิบที่ร้านแกใช้เลยนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับร้านแกก็คือแบบว่าบรรยากาศดีอบอุ่นนะครับ feel แบบบ้านๆเป็นกันเองมากๆเลยนะครับนะที่สำคัญนะครับร้านแกได้มิชลินไกด์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาเชียงใหม่แนะนำให้พาลูกพาหลานพาพี่น้องมาเลยนะครับนะบอกเลยว่าห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาดครับจากนั้นผมก็เปิดเมนูหลากหลายมากๆนะครับผมเลยให้แกแนะนำนะครับว่าโอเคผมมาประมาณ5คนนะครับก็คือเชฟจัดมาให้ได้เลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงมาแล้วครับเมนูแรกนะครับเป็นเมนูแบบว่าอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับใช้วัตถุดิบท้องถิ่นนะครับเป็นนาโชนะแล้วก็อันนี้เป็นเมนูยำนะครับเรียกน้ำย่อยแต่ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวให้เชฟเขามาคอมเมนต์บอกให้นะครับนะเวลากินก็คลุกๆนะครับคือบอกเลยว่าสดชื่นนะครับเส้นเด้งๆอร่อยมากเลยนะครับนะสำหรับเมนูต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเมนูเรียกน้ำย่อยนะครับยำมะม่วงหนังหมูมะพร้าวคั่วจังหวัดพะเยานะครับเป็นเมนูที่หายไปแล้วนะครับหากินยากนะแล้วก็ผมให้เชฟเขาจัดเมนูมาเลยนะครับสำหรับ5คนนะก็คือมีหลากหลายมากนะครับที่สำคัญนะครับข้าวร้านเชฟนะครับสามารถเติมได้ไม่อั้นนะครับสามารถเลือกข้าวได้หลากหลายสายพันธุ์นะครับเพราะว่าที่ร้านเขาปลูกเองแล้วที่สำคัญผมชอบข้าวไรซ์เบอร์รี่หอมมากนะครับแกงต่างๆเมนูต่างๆนะครับที่ต้องมีผักเคียงนะครับก็คือสามารถเลือกได้เลยนะครับเติมได้ไม่อั้นนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนี้นะครับเชฟเขาจัดมาให้ชื่อยาวเหมือนกันเดี๋ยวให้เชฟมาคอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับแต่ว่าดีมากนะครับอาหารต่างๆผมบอกได้เลยว่ามาแล้วห้ามพลาดนะครับพอจบอาหารนะครับก็มีทั้งชาแล้วก็ของหวานที่แปลกๆนะครับอันนี้เป็นเมนูขนมคนไทยเขินนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยกินนะแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งเมนูที่เชฟเขาทำให้พิเศษนะครับเป็นเมนูที่เชฟเขา แข่งขันในรายการแล้วก็เมนูเนี้ยทำให้ผ่านเข้ารอบมาได้นะครับก็ได้คุยกับเชฟเอกนะครับแล้วก็สนุกสนานนะครับเฮฮานะครับแล้วก็ทางร้านเอกฉันท์เนี่ยเขาจะมี product ต่างๆขายด้วยนะครับซึ่งผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยอุดหนุนนะครับตัวข้าวของเขานะครับเพราะว่าผมกินแล้วเนี่ยหอมอร่อยมากๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าอุดหนุนข้าวหรือ product ต่างๆนะครับก็ยังช่วยสนับสนุนชุมชนพื้นถิ่นต่างๆนะครับอยากให้แบบว่าผู้คุณผู้ชมทุกคนนะครับไปอุดหนุนทางเชฟได้เลยนะครับนะก็ฝากร้านเชฟเอกไว้ด้วยนะครับเอกฉันท์นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปลองชิมดูนะ